แล้วอะทำอะไรไม่ได้แล้วอะ เอ้ยมันดักวางกับดักรอเลยโหกับดัก สดๆร้อนๆเลยอันนี้
A wedge of cheese has been pushed through.
โอ้ my god ชิบหายละ สวย
And tied to a rocket.
เออเจอใครไม่เจอเจอแฟซูชิเหลือเชื่อ
A wedge of cheese has been pushed through.
คนเล่นเกมนี้มีเยอะแยะนะแต่แฟซูชิมาเฉย สวย
Bye, have a great time.
อ้าว โอ้โหเราเจอกันมายังไง โอ้ my god โอ้ my god อาร์ตวาร์ปเร็วกูจะตายแล้วอาร์ตมึงดูเวลากูก่อนอาร์ตโอ้ my god มึงมาพรุ่งนี้อาร์ตมึงยังห่วงชกอีกโอเค
A teammate has been dispatched.
อาร์ตอาร์ตมึงตามึงนี่มีเอาไว้เอาไว้วางไว้บนหน้าให้มันดูไม่ว่างแล้วยังไงไออาร์ตกูเหลือเชื่อ ไออาร์ตเอ้ยกูตายแล้วมึงยังห่วงชกอยู่เลย ไออาร์ตจะกระโดดช่วยได้ไหม แค่กระโดดขึ้นให้ได้ก่อนดู ดูมันดูมันโอ้โหไอ้เหี้ยช่วยเพื่อนไม่ช่วยนะกูขอชกก่อนเลยสำคัญมากๆการชกเนี่ยไอ้ยังไม่ได้ชกแมวปล่อยโอ้โหคุณเหลือเชื่อไม่รู้จะพูดยังไงดีเลย ขอชกก่อนเพื่อนค่อยว่ากัน
Me.
อาร์ตไม่เห็นแมวข้างหลังไหมเนี่ย ยัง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 ชิวอยู่ยังชิวอยู่ไออาร์ตกูเหลือเชื่อ โอ้โหแล้วระเบิดมาไงวะเนี่ยโอ้ my god อาร์ตอะไรของมึงเนี่ยระเบิดมึงเนี่ยโอ้ my god กูเหลือเชื่อ god กูเหลือเชื่อ
Thanks.
บูก็ถึงกับงงว่าไออาร์ตอยู่ทีมใคร <laughs> จริง อุ้ย อ้าวมึงจะมาบังทางระเบิดกูทำไมนักนะ ทำไมมึงไม่ตายวะไอ้คำถามนี้น่าคิดมาก ทำไมอาร์ตมันไม่ตายเพราะระเบิดใหญ่แล้ววะ เออเยี่ยม <laughs> เสียใจด้วยนะบูอุ้ยเกือบแล้ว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 เกือบเกือบเกือบแล้วเกือบแล้ว
Oh, you're pretty good.
<laughs> บ๊ายบาย อุ้ยเกือบตื่นเต้นว่ะ เออใช่ ถ้าแมวมาเฟรมว่าเฟรมน่าจะรู้นะ โอเคโอเคสวย แรงมากแรงมากไปบอกเลยแรงมากโอ้การ์ดมันดีจริงกันไปกันเลยสวยโอ้โห โอ้โหแมวมันฟาดเรียบเลยวะ บูปิงเหรอเหมือนบูปิงอะบูปิงกว่าวะ ฮึบ แมวยืนนิ่งมึงยังตีไม่โดนอีกเหรออาร์ตกูถามจริง กูถามจริงๆอะสูตรไหนของมึงเนี่ยแต่บูปิงครับแต่บูปิง เอออะไรยากจังเลย ฮึบเออสวย เอ้ยสไปโอ้โห ไออาร์ตมาไงวะ โอ้โหเกินโอ้โหเกิน ไออาร์ตนี่มาแบบมาได้เลวร้ายมากจริง จอยจอยมานี่เลยดิงโก้ ไออาร์ตไม่ต้องช่วยคิตตี้อยู่แล้ว สวยบ๊ายบาย เยี่ยมมากเยี่ยมมาก อืม อืม เหลือเชื่อ เพื่อนก็ถึงกับงงว่าอาร์ตทำอะไร จริง ถ้า stun แมวได้จังหวะหนึ่งเราเล่นได้อยู่ ระวางยาหายตัวอะไรบ่อยอย่างหนาวเนี่ย โอ้ภูมิ ภูมิ
谢谢你。
队友被抓住。
撤退，报销。
โอ้
队友被抓住，队友被绑上锁。
โอ้โหแม่งเสือกมาแปลงร่างอะไรตอนนี้ ก็เหลือเชื่อจริงๆทำอะไรได้มั้งเนี่ยโอ้ my god โอ้ my god มันแปลงร่างอะไรตอนนี้ Angel ไม่น่ามีขายในนี้อะแต่ Pirate มีอยู่ Pirate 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 โอ้ Pirate แม่งเอ้ยนี่ไง อ่านี่ก็เออได้ได้ปลด Pirate ดีกว่าเรามาปลด Pirate ดีกว่า นี่เลยนี่เลยนี่เลยไปเลยปืนใหญ่มาแล้วหนึ่งสวย ขอใส่การ์ดก่อนครับแป๊บหนึ่ง ชิบหายละชิบหายละเอ้ยบูแม่งสุดเกินโอ้โหไอ้แมวแม่งมาแบบโคตรน่ากลัวเลยเฮ้ยเกินไปเนี่ยโอ้ my god โอ้แมวไอ้แมวตัวนี้มันเกินไปจริง แมวกรีดแล้วก็ skill สองที่จะปลดน่าจะไม่แองเจิลก็แมวกรีดอะครับหืมหืมยังไงยังไงอะไรเนี่ยมันจะเดินไปทำไมวะโอ้โอ้ขี้ตกใจอ่ะโอ้โหโอ้โหขี้ตกใจอ่ะเราอ่ะ
出动，队友被绑上火箭。
เอาบูมกูเดินมาเดินเป็นเพื่อนมึงเลยเว้ย ไอ้แล้วไม่มีใครดันชีสด้วยนะทีมทีมทีมไอ้แล้วเจอรี่แม่งดันชีสอย่างไกลสุดยอดจริงสวยภูมิแต่พี่ดิ้นเองได้ แต่คงไม่ทันแล้วล่ะไม่เป็นไร หลอกไม่หลอกอีกทีนึงสวยสวยไม่รู้ว่ากองเชียร์ผมอ่ะดูไม่ได้ดูหรอกเล่นอย่างเดียวดันอย่างเดียวสบายมากเกิดมาสบายเว่อร์เฮ้ยโอ้โหถาดผลไม้ระยะเผาขนบ้าไปแล้วอย่าแปลงร่างเฮ้ยเฮ้ยแปลงร่างจริงโอ้
A mouse has been caught.
เก็บเลยอาร์ตไม่ตายหรอกเชื่อพี่ไปขึ้นบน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 เฮ้ยเดี๋ยวค่อยไปแลกเดี๋ยวค่อยไปแลกในห้องเฮ้ยอาร์ตปาดหนีไออาร์ตหนีหนีโอ้โหดูมึงทำดูมึงทำโอ้ my god จะบอกโอ้โหโอ้ my god โอ้ของจริงอืมไปเลยไปเลยหนีเลยหนีเลยหนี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 โอเคไว้เออเจอระเบิดเจอระเบิดพีชีพหน่อยเป็นไงโอเคสวยอาร์ตชกชีสไออาร์ตกูบอกให้ชกชีสไม่ให้เดินไปหาชีสสวยหนี ไออา
A mouse has been
ร์ตไอหนีสวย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 ยายโอเค ไออาร์ตโอ้ my god โอเค โอเค สวยสวยสวยโหชุลมุนจริง อาร์ตแปลงร่างได้แปลงร่างเลยเออสวยไป คุณคิดระวังนะคุณคิดระวังนะ เฮ้ยเฮ้ยคุณคิดโอ้โหคุณคิดไม่มีดวงเลยโอ้แซดเลย
Yeah, boy.
โอ้แซดเลย เย้ จรวดแม่งลอยอยู่กลางอากาศโคตรเท่ เฮ้ยใช่แน่คนนั้นคุณคิดผมรู้สึกได้ผมรู้สึกได้ มันใช่มันใช่เออใช่ก่อน ว้ายโอ้โหอาร์ตของจริงเอ้ยอาร์ตของจริงว่ะโอ้โหทุกคนอาร์ตคือของจริงเก้าอี้ลอยด้วยประเด็น